ผัดเป็นทรงเครื่องค่ะใส่เต้าหู้ไข่
นี่คือเต้าเต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อันนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ส่วนมากเป็นเด็กชอบค่ะเมนูนี้
ครับ
เพราะว่ามีเต้าหู้
ตอนนี้เมนูนี้เรียกว่า ผัด
เต้าหู้เอ่อผัดเห็ดเต้าหู้ทรงเครื่อง
ผัดเห็ดเต้าหู้ทรงเครื่องครับ
ค่ะใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอย และปุ่มสมัคร ซึ่งเป็นบริการใหม่ช่อง YouTube เพื่อสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยว กดสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ
ครับยังอยู่กับเชฟทองครับดูเมนูแกงอะไรกันเยอะแยะแล้วครับมาดูผัดผัดบ้าง
ค่ะ
เชฟจะทำผัดเห็ด
เห็ดออริจิค่ะออเล็กออใหญ่วันนี้
<laughs> เห็ด ออเล็กออใหญ่เนาะ เห็ดญี่ปุ่นแล้วกัน
จ้าเห็ดญี่ปุ่นค่ะ
เดี๋ยวมีผู้รู้บอก เรียกผิดเห็ด อ่า เตรียมลง ผัดกับกุ้ง
เดี๋ยวใส่กุ้งเลยนะคะ เดี๋ยวเราเอา อันที่เราก่อนนะคะ เอาดอกใหญ่ลงก่อน
ดอกใหญ่ลงไปแล้วครับ
ตามด้วยแครอทนะคะ
ตลาดบอก เมื่อวานก่อนไป ไอ้ไม่ใช่ ตลาดสองพี่น้องอ่ะ
เชฟควงสองกระทะฮะ กระทะนู้นพะแนง ไปดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ
เดี๋ยวค่อยผัดไปค่ะเดี๋ยวน้ำเห็ดก็จะออกนะคะ ตอนนี้ยังไม่มีน้ำนะสักเดี๋ยวน้ำเห็ดจะออก
อ๋อ
จากนั้นเราตามด้วยดอกเล็กนะคะดอกเล็กใส่ทีหลัง
แต่ว่าน้ำเห็ดเริ่มออกแล้วเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
หอมขึ้นมาแล้ว
ปรุงรสนะคะอันนี้ใส่น้ำตาลน้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะเพราะว่าเห็ดหวานอยู่แล้วแต่ไม่เน้น อันนี้เป็นน้ำมันหอยนะคะ
อืมน้ำออกมาเยอะเลยครับ แต่อันนี้ก็จะเป็นความหวานของเห็ดล้วนๆนะครับ ครับเชฟไม่ได้เติมน้ำอะไรลงไปเลยอืม
ค่ะ เป็นน้ำเห็ดอย่างเดียวเลยค่ะ เต้าหู้ได้ยัง อันนี้เราจะผัดเป็นเป็นเต้าหู้ทรงเครื่องนะคะ กำลังให้พี่ตอบทอดเต้าหู้อยู่
อืม
ตามด้วยต้นหอมนะคะ ไม่มีสีเขียว ค่ะ ที่เรียบร้อย นะคะเดี๋ยวจะไปรอสักพัก
ครับเชฟบอกว่าจะมีเต้าหู้ด้วยอ่าจะเป็นลักษณะว่าเต้าหู้ทรงเครื่อง รอเชฟกรอบทอดเต้าหู้ครับ นี่
ยายลุงมายี่ ลุงมายี่เออ
นี่
ตอนมาว่าลุงมายี่สิบอันนี้มีนะเอาไว้ บ้านนี้นุ่ม
อืม นี่นี่เดี๋ยวพอทอดเสร็จจะตัดอีกทีไหมฮะ ต้องตัดไหม
ไม่ค่ะอาจารย์ได้ตัวเลย
อย่างนี้เลย
ค่ะสำเร็จ
อ
สำเร็จเลยื
ม
ต้องให้เขาเหลืองๆหน่อย
อืมให้
ถึงจะน่าทาน
ใช่
เหลือง เกรียมๆหน่อย
นี่ต้องต้องเบาๆใช่ไหมฮะ เดี๋ยวมันขาด
ค่ะต้องถนอมมากเลยอาจารย์มันแบบว่าเต้าหู้นี้มันจะนิ่งคอยจะจะขาดโดนแรงไม่ได้
อืม
ได้แล้ว
ขึ้นแล
ใส่ทีละครึ่ง้
ว
มีมีแล้วมีแล้วค่ะ ทำแรงไม่ได้ คอยจะลุย ของนิ่มเนาะ
อืม
ทอดต่อนะ
ต่ออีก
ทีเดียว
นี่
อย่างเนี้ย
อ๋อ ผมยังนึกว่าเอามาตัด ไปอย่างนี้เลย อืม
ใส่แค่นี้ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเต้าหู้ ตามไปอีกที่หนึ่ง
อ่าเดี๋ยวทอดพอทอดได้อีกกระทะหนึ่งก็เอามาใส่ด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ นี่เราผัดเป็นทรงเครื่องค่ะใส่เต้าหู้ไข่
นี่คือเต้าเต้าหู้ชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะอันนี้เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ ส่วนมากเป็นเด็กชอบค่ะเมนูนี้
ครับ
เพราะว่ามีเต้าหู้
ตอนนี้เมนูนี้เรียกว่า ผัด
เต้าหู้เอ่อผัดเห็ดเต้าหู้ทรงเครื่อง
ผัดเห็ดเต้าหู้ทรงเครื่องครับ
ค่ะใช่ค่ะ
ครับเต้าหู้ครับ นี่เดี๋ยวเราจะทยอยใส่เพราะว่า อ่าพี่อ้อมเดี๋ยวตักแล้วมันจะเละฮะทยอยใส่พอ ตัก คล่องไปก็จะเอานี้ไปใส่ต่ออ้อมครับขอผัดอะไรนะเห็ดเห็ดกับ เต้าหู้อ่าเมนูนี้ชื่อชื่อว่าอะไรนะ
เห็ดรวมอะค่ะเห็ดรวมใส่เต้าหู้
ผัดเห็ดรวมใส่เต้าหู้อ่า นี่น้ำน้ำที่เห็นนั่นไม่ใช่ไม่ใช่ใส่น้ำนะฮะน้ำเห็ดอย่างเดียวเลยนะฮะเพื่อนๆที่ดูเชฟทองเขาผัดแล้วเป็นน้ำเห็ดอย่างเดียวเลย อ่าเดี๋ยวไปชิมกันที่บ้านนะครับ กลับมาถึงบ้านแล้วครับพี่โรแต่งตัวอาบน้ำรอหิวมาก นั่งทานกะเพรา ทานกะเพราทานเห็ด
นาไล่
เข็มทองไปแล้วแต่ว่าเนี่ยฮะคลิปนี้จะมาชิมอันนี้ให้ดู เห็ดเหมือนกันครับ เห็ด เห็ดญี่ปุ่นนะออริจิหรือเปล่าไม่รู้ละแบบอย่างอย่าง อย่างดอกใหญ่กับดอกเล็ก แล้วน้ำที่เห็นเนี่ย ไม่ใช่น้ำที่ใส่น้ำซุปอะไรที่ใส่ไปนะน้ำเห็ดออกมาล้วนๆนะฮะถ้าเพื่อนดูกระบวนการ ในการผัดเนี่ยเพื่อนๆจะเห็นเลยว่าไม่ได้มีการ
ครับ
ใส่น้ำอะไรลงไปเลย แล้วอันนี้เต้าหู้อ่อนนะฮะเต้าหู้
อืม
เชฟกรอบเอาไปทอดเนี่ยแล้วให้กันชิ้นใหญ่ๆอย่างนี้เลยอ่ะ
สิบโค
เนี่ยให้มาตัดกันเอาเอง
นั่นอืม
นะครับ เนี่ยใส่อย่างนี้แล้วดูน่าทานเต้าหู้ฮะ แล้วก็มีกุ้งปิ่นผัดกับกุ้ง ใส่ต้นหอมไปปลายนะ ใส่แครอทด้วย ชิมฮะ พิวโดพิวโดกินผัดกะเพราตักผัดกะเพราราดข้าวต้มจะแฉะเลย
อืม
เดี๋ยวผมชิมอันนี้บอกรสชาติเพื่อนๆก่อน อืม กลมกล่อมมากอ่ะ นัว เผ็ดนี่แบบเด้งเด้ง กรุบกรุบ กรุบกรุบเด้งเด้งอืม โอ้ อะโดอะโดชิมสิชิมเต้าหู้โดชอบกินเต้าหู้ใช่ไหมมาชิมชิมใส่ช้อนชิมเลย พี่โดเอาผัดกะเพราใส่ข้าวต้มซะ อืม ชิมเต้าหู้
ครับ
อืม โอ้อร่อยไหม อร่อยไหมพี่โด
ครับ
เป็นไงเต้าหู้ โด
อืม
เต้าหู้เป็นไงบ้าง
นะครับ
อร่อยครับอืม
อืมอืมอืม
ลองกินเห็ดไหมอ่ะฝึกกินเห็ดหน่อยอ่ะ อ่ะลองกินเห็ด ปกติพี่โดชอบอาหารรสจัดนะฮะ กินกับข้าวชิมกับข้าวเพื่อนๆดู ราดข้าวไป เอาน้ำมา น้ำเนี่ยคลุกข้าวนัวมากฮะ หรือเด็กๆนะเด็กๆเด็กๆที่ไม่ทานเผ็ดเนี่ยกินอันนี้ได้เลย รับรองว่าเด็กต้องชอบอร่อย ต้นหอม ชอบกินต้นหอมครับ คลุกข้าวนัวๆแบบนี้เลย อืม ครับลวกไปเลย อืม กุ้ง ผัดกะเพราก็ร้านเชฟทองอยู่ในคลิปที่แล้วนะฮะ เพื่อนๆลองดู อืม เต้าหู้เด้งๆเต้าหู้เด้งๆน่ารับประทานมาก อืม ถุงสามสิบหรือสามห้าให้กุ้งสามตัว กุ้ง นี่ครับ ก็อร่อยครับเพื่อนๆครับ ลองไปทำดูนะฮะหรือว่าไปอุดหนุน พี่อ้อม อร่อย ก็แล้วเห็ดเข็มทองนี่พี่อ้อมฝากประชาสัมพันธ์นะฮะมีคลิปไปแล้วขั้นตอนการทำแต่ว่า พี่อ้อมให้ช่วยประชาสัมพันธ์ว่า เกิดใครไปอยากจะสร้างงานสร้างอาชีพซึ่ง วัตถุประสงค์ที่ให้ผมไปถ่ายทำเนี่ย พี่อ้อมอยากให้ไปสร้างงานสร้างอาชีพกัน แล้วก็บอกสูตรแต่ว่าก็มีหลายท่านบอกว่า อืมผสมส่วนผสมอาจจะทำเองไม่ลงตัวพี่อ้อมก็บอกใช่บางทีเชฟทองผสมเนี่ยแต่ว่าพอให้เชฟกอบ มาทำสูตรเหมือนกันแต่ว่า ไม่ลงตัว ดังนั้นพี่อ้อมก็เลยมีโครงการว่าถ้าใครจะทำขายนะ ผสมให้ตามสูตร แล้วก็มา โทรมาตามเบอร์ข้างล่างเนี่ยครับ อาจจะติดต่อ แล้วก็ มาซื้อไปนะพี่อ้อมก็คิดตามราคาวัตถุดิบ ให้เอากำไรให้กับ น้องๆให้เชฟให้อะไรที่เขาบรรจุ ผสมให้ตามปริมาณจะเอาเท่าไหร่อะไรยังไงแล้วก็ถ้าเกิดอยากจะ มาลองดูว่าเอ๊ะอยากจะมาเห็นสถานที่จริงพี่อ้อมเขาก็ยินดีนะฮะ มาดูว่าจะทอดยังไงแบบไหนขั้นตอนกระบวนการเป็นยังไงนะครับถ้าดูจากคลิปแล้วยังไม่กระจ่าง นะครับพี่อ้อมฝากประชาสัมพันธ์มาในคลิปนี้ นะงั้นสำหรับเมนู เห็ดผัดเต้าหู้เนี่ยเห็ด ทรงเครื่องเต้าหู้อ่อนนี่ก็คงเท่านี้นะครับอร่อยมาก เจอกันคลิปต่อไปครับพี่โดครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องโดโด้พาเที่ยวได้เปิดปุ่มจอย และปุ่มสมัคร ซึ่งเป็นบริการใหม่ช่อง YouTube เพื่อสมัครเป็นสมาชิกของช่องโดโด้พาเที่ยว กดสมัครด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ